ซ่อนไว้ 20 ปี ตาดีแค่ไหนก็ไม่มีทางได้เห็นเรือนหออั๋น วิทยา ต้นตระกูลไม่ธรรมดาอายุ 45 ปี ถูกตั้งคำถามแต่งงานมีลูกแล้ว วิทยา วสุไกรไพศาลหรืออั๋นนักแสดงชาวไทย เกิดที่โรงพยาบาลหัวเฉียวเป็นบุตรของนายสุรชัย วสุไกรไพศาล และนางทิพวรรณ วสุไกรไพศาล จบการศึกษามัธยม จากโรงเรียนวัดนวลนรดิศระดับปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และจบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาคอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยเดนเวอร์ รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา อั๋น วิทยาเริ่มมีผลงานสายวงการบันเทิงจากการเล่นโฆษณาก่อน เช่น ชาขาวเพียวริคุ เชฟโรเลตซาฟิร่า บัตรเครดิตธนาคารกรุงศรี GE กระดาษ ดับเบิลเอ เป็นต้น จากนั้นได้เริ่มมาสายงานแสดงจากการเริ่มแสดงมิวสิกวิดีโอ เช่น เพลงเกิดมาเพื่อช้ำของดัง พันกร ผู้ชายเฮงซวยของอมรินทร์ นิติพล อีกทั้งยังได้ครองตำแหน่งหนุ่มโสดในฝันปี 2548 ของนิตยสารคลีโออีกด้วย ตามมาด้วยงานแสดงภาพยนตร์เรื่องแฝดต่อมาได้มีผลงานทางละครทางช่อง 3 ออกมาอย่างต่อเนื่องเช่นนิมิตมารเจ้าพ่อจำเป็น และสาปภูษา แต่ผลงานละครที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือ เริ่มจากเรื่องดอกส้มสีทอง ส่วนเรื่องหัวใจเจ้าตัวเผยว่าขอเก็บเรื่องความรักไว้เป็นเรื่องส่วนตัวสุดๆ สำหรับพระเอกหนุ่มอั๋น วิทยา วสุไกรไพศาล ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนเจ้าตัวได้ไปออกรายการเลดี้ก้นครัว ก็ได้แย้มเรื่องความรักกับสาวนอกวงการว่า ปกติผมไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้นะ ก็ความรักปกติดี 10 กว่าปีแล้วที่คบกันความรักก็ยังคงแฮปปี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มอั๋นก็เคยเผยเรื่องความรักกับสื่อมาบ้างแล้ว แต่ไม่คิดเปิดตัวกับสื่อไม่ใช่เพราะกลัวเสียภาพลักษณ์แต่เพราะอยากให้เกียรติผู้หญิง และกลัวว่าหากความรักไม่ได้ไปรอดอย่างที่คิด ภาพที่เคยหวานกันออกสื่อจะถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่มีแพลนแต่งงานสักทีและไม่คิดจะเปิดตัวเพราะกลัวไปกันไม่รอด และได้มีแฟนละครของหนุ่มอั๋นได้ออกมาตอบแทนว่าหากจะมีภรรยา ลูก ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะเขาก็โตมากพอแล้วและไม่จำเป็นที่จะต้องปิดบัง แค่ยังไม่อยากเปิดเผยจริงๆ อีกทั้งยังมีบางคอมเมนต์เผยว่า แต่อั๋นนี่เก่งจริงๆ ยอมรับว่ามีแฟนแต่ไม่เคยมีใครหาแฟนเขาเจอเลย ภาพหลุดอะไรไม่มีสักภาพจนเรายังเคยคิดว่าไม่มีหรอกแฟนที่ว่าเนี่ยพี่อั๋นอำแน่ๆ เราชอบดาราชายอยู่2คนคืออั๋นกับสมาร์ทเกิดปีเดียวกัน มีงานเรื่อยๆพอกันแล้วก็ปิดเรื่องแฟนเก่งพอกันเลย บางคนก็เผยว่าพี่อั๋นแต่งงานตั้งนานแล้ว ส่วนลูกก็มีแล้วค่ะ กี่ขวบกี่เดือนไม่แน่ใจค่ะ งานนี้ไม่รู้เรื่องราวความจริงเป็นอย่างไร หนุ่มอั๋นจะมีลูก มีภรรยาแล้วจริงๆหรือไม่ยังไงก็ต้องรอให้เจ้าตัวพูดเองดีกว่าค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ